เสือเขี้ยวดาบ หรือที่รู้จักในชื่อวิทยาศาสตร์ว่าสมิโลดอน เป็นหนึ่งในสัตว์นักล่าที่มีชื่อเสียงที่สุดในกลุ่มสัตว์ที่มีเขี้ยวยาวอย่างผิดปกติ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสัตว์กินเนื้อยุคดึกดำบรรพ์เสือเขี้ยวดาบอาศัยอยู่ในช่วงที่หลากหลายตั้งแต่ประมาณ 2.5 ล้านปีที่แล้วจนถึงประมาณ 10,000 ปีก่อนในช่วงสิ้นสุดยุคไพลสโตซีน ก่อนที่จะสูญพันธุ์ไปในช่วงที่เรียกว่า Megafaunal Extinction เสือเขี้ยวดาบมีต้นกำเนิดในทวีปอเมริกา และมีสายพันธุ์ต่างๆ กระจายอยู่ทั่วทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้มันเป็นหนึ่งในสัตว์ กินเนื้อยุคไพลสโตซีนที่ใหญ่ที่สุดและน่าเกรงขามที่สุด ที่อยู่อาศัยของเสือเขี้ยวดาบมีความสามารถในการอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายตั้งแต่ป่าดิบชื้นไปจนถึงทุ่งหญ้าพวกมันสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันได้อย่างดีทำให้สามารถครอบคลุมพื้นที่ที่กว้างขวางในทวีปอเมริกา เสือเขี้ยวดาบถือว่าเป็นสัตว์ที่มีความสามารถในการล่าสูงมาก โดยมีเขี้ยวที่ยาวและแข็งแรงเพื่อทำให้เหยื่อไม่สามารถหนีได้มีการเชื่อกันว่าพวกมันล่าเหยื่อโดยการซุ่มโจมตีเฉียบพลันและใช้เขี้ยวยาวฟันลงไปที่คอหรือส่วนอ่อนของเหยื่ออาหารหลักของเสือเขี้ยวดาบคือสัตว์ขนาดใหญ่เช่นมัมมอธสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ และสัตว์อื่น ๆ ในยุคนั้นการศึกษาของฟันและกระดูกทำให้เชื่อว่าพวกมันเป็นนักล่าที่มีประสิทธิภาพสูง และสามารถล่าเหยื่อที่ใหญ่กว่าตัวมันเอง อายุของเสือเขี้ยวดาบไม่ชัดเจนเนื่องจากข้อมูลจำกัดจากหลักฐานทางโบราณคดี แต่เช่นเดียวกับสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่อื่น ๆ ในปัจจุบันคาดว่าพวกมันอาจมีชีวิตต่ออยู่ได้หลายปีหากไม่มีการแข่งขันสูงจากนักล่าอื่น หรือมีอาหารเพียงพอขนาดรูปร่าง เสือเขี้ยวดาบมีขนาดและรูปร่างที่แตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ย่อยโดยทั่วไปมีลำตัวที่กำยำและเขี้ยวยาวที่สุดในกลุ่มสัตว์กินเนื้อมีรายงานว่าเขี้ยวของมันสามารถยาวได้ถึง 28 เซนติเมตร 11 นิ้วมีขนาดรูปร่างที่ใหญ่กว่าสิงโตและเสือที่มีอยู่ในปัจจุบัน และมีแข้งและหน้าอกที่พัฒนามา เพื่อให้พลังในการโจมตีเหยื่อ